สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประสิทธิ์ วุฒิสุทธิเมธาวี รองคณบดีฝ่ายโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เวชวิวัฒน์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เวชวิวัฒน์ครับ ปัจจุบันเรามีให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกและก็ผู้ป่วยใน เราให้บริการ เกือบครบทุกนะครับสาขาวิชานะครับ โดยเฉพาะโรคเฉพาะทางต่างๆนะครับ ซึ่งอาจารย์แพทย์ผู้มาให้บริการนะครับ ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะอาจารย์จากคณะแพทยศาสตร์ เราเปิดบริการของผู้ป่วยนอก เราไม่หยุดทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์วันปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นะครับ ในส่วนของผู้ป่วยนอก เวลาที่เราให้บริการณปัจจุบันก็ยังเป็นเวลาประมาณ แปดโมงเช้าถึงประมาณ สี่โมงหรือ ห้าโมงเย็น อาจจะมีบางคลินิกนะครับที่เราจะเปิดให้บริการถึง สองทุ่ม การให้บริการโดยส่วนใหญ่เราจะพยายามทำเป็น one stop service ไม่ว่าจะเป็นการจัดบริการที่ชั้นหนึ่งหรือชั้นห้าหรือว่าที่ศูนย์ตรวจสุขภาพ จะเห็นได้ว่าหากเรามารับบริการที่ศูนย์ตรวจสุขภาพ เราก็สามารถจะดำเนินการตรวจร่างกาย ไม่ว่าจะเอ็กซเรย์แมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์ทั้งหมดได้ที่ศูนย์ตรวจสุขภาพ ยกเว้นแค่บริการบางอย่างนะครับที่เราอาจจะยังไม่สามารถจัดบริการได้รวมถึงที่ชั้นห้าด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามที่จะตอบสนองผู้รับบริการ นะครับ เราพยายามอำนวยความสะดวกด้านเรื่องของการเบิกจ่าย เราทำเรื่องของเบิกจ่ายข้าราชการทั้งผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยใน และนอกจากนี้เนี่ยสิ่งที่เราดำเนินการนะครับก็คือ ความคล่องตัวในการเบิกจ่ายของสิทธิประกันชีวิตต่างๆนะครับ ซึ่งเรามีการทำสัญญากับบริษัทประกันชีวิตมากกว่า ห้าสิบ บริษัท คิดว่าครอบคลุมบริษัทประกันชีวิตส่วนใหญ่ แล้วก็เรายังวางแผนไว้ว่าในอนาคตเราจะ ดำเนินการประสานนะครับกับบริษัทประกันชีวิตของต่างประเทศด้วย เพื่อเตรียมความพร้อม medical tourism แล้วก็รองรับผู้ป่วยต่างชาติที่จะเข้ามารับการรักษาในโรงพยาบาลครับผมครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็มีแอปพลิเคชันก็คือ มอ We Care ก็จะมีทั้งฟังก์ชันที่ทำเลขโรงพยาบาล ผู้ป่วยสามารถที่จะนัดตรวจได้ผ่านคลินิกต่างๆนะครับ ผู้ป่วย walk in ก็สามารถที่จะเข้ามารับบริการได้ที่โรงพยาบาลได้โดยตรง ในอนาคตนะครับเราวางแผนอยู่นะครับว่าเราจะดำเนินการในการแจ้ง ผล ตรวจทางพยาธิวิทยาเคมีคลินิกนะครับหรือว่าผลแลบที่เราเรียกย่อๆกันผ่านแอปพลิเคชันตรงนี้ด้วย อยู่ในช่วงที่กำลังดำเนินการแล้วหารือกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือเป็นโครงการที่จะก่อสร้างโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เวชวิวัฒน์นะครับบนพื้นที่ที่เป็นตึกแยกต่างหากจากโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นอาคารให้บริการทางการแพทย์สามร้อยเตียงนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับการออกแบบได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็มีการศึกษาเรื่องของความเป็นไปได้ในการดำเนินธุรกิจมีการวางแผนการดำเนินกิจการตรงนี้นะครับว่าเราจะดำเนินงานอย่างไรอยู่ในช่วงไหนบ้างหากได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยนะครับเราคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็จะรีบเร่งดำเนินการในการที่จะก่อสร้างโรงพยาบาลดังกล่าวนะครับเพื่อเป็นการให้บริการที่ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้รับบริการครับผมครับ ผมจะ ขอให้ข้อมูลนะครับว่าการที่เรารองรับผู้บริการ กลุ่มที่มีกำลังจ่ายก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางการรับบริการสำหรับผู้ป่วยอื่นๆนะครับโดยเฉพาะสิทธิสุขภาพทั่วหน้าสิทธิประกันสังคมหรือว่า ผู้ป่วยส่งต่อจากโรงพยาบาลอื่นๆเข้ามาอย่างระบบปกติในโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะครับดังนั้นผู้มารับบริการที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เวชวิวัฒน์นอกจากได้รับบริการทางการแพทย์ที่มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับท่านยังเป็นผู้หนึ่งที่มีส่วนร่วมนะครับในการทำให้ผู้ป่วยในสิทธิ์อื่นๆสามารถเข้าถึงการบริการของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ในระบบปกติมากยิ่งขึ้นและอีกอันหนึ่งก็คือว่าโดยโดยแนวคิดของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เวชวิวัฒน์เรามีแนวคิดว่าสิ่งที่เราดำเนินการนะครับเราจะมีส่วนหนึ่งคืนให้สู่สังคมเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะครับเราก็มีการนำรายรับนะครับของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เวชวิวัฒน์นะครับบริจาคให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทครับผมครับ